โอเค ขอทุกท่านด้วยนะครับก็อีกเช่นเดิมนะปัญหาคือว่าแหลกมาก ครับผมส่วนขนม ส่วน โอเค ยังมีอยู่นะ ฮัลโหล โอเค ฮัลโหล โอเค ปัญหาคือว่ามันแหลกมากนะครับ มา หายแหลกแล้วหายแหลกก็นะครับ โอเคแหลก โอ้โห มันจะแหลกอะไรปานนี้นะ มาตัดไม้เลยนะครับผม โอเคหูแหลกแหลกแหลกมากมาย กายกองนะครับแหลกแหลกมาก โอ้ได้ซีครับ ตรงนี้ก็สามารถทำไอ้นั่นได้นะครับ ทำฟาร์มข้าวนะครับก็ทำอะไรอยู่ ปัญหาคือเราไม่มีน้ำครับ เราต้องไปหาเหล็กก่อน เดี๋ยวค่อยไปนะครับเดี๋ยวขอไปตกแต่งบ้านเพิ่มเติม ก่อนนะครับ โอเค เอาไปตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะครับ แป๊บนึงก็เปิด auto jump ก่อน โอเคไหมเนี่ยโอเค auto jump เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ auto jump นี่ก็คงจะรู้กันดีว่ามันคืออะไรมันคือสามารถกระโดดเองอัตโนมัติเลยนะครับผมไม่ได้กดกระโดดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยผมไม่ได้กด มันสามารถกระโดดเองอัตโนมัติเลย มันก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ หาต้นไม้เล็กๆนะครับเตี้ยๆ โอเคมา โอเค นะครับ โอเคผมว่าผมไม่เปิดดีกว่าปิดดีกว่า โอเค มา หมดแล้ว แป๊บเดียวยังหมดแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ น่าจะพอได้ นะครับ โอเค ตื้อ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  โอเคเก็บไม้ โดดนี่มา ดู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  ดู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  ดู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  โอเค นี่ก็ ขอแป๊บนึง โอ้ เอ้ยเครื่องมันยังไงเนี่ย นะครับเครื่องรวนแล้วแป๊บนึง เครื่องรวนจัดเลยนะครับ เฮ้ยใครสั่งให้เปิดโหมดเครื่องบินเรา มาปิดก่อน โอเค รอไวไฟแป๊บนึงครับ ผมก็ ประหยัดแบตหน่อยนะครับ ก็เลยจะปิดไอ้นั่น ไม่เอาเดี๋ยว เครื่องรวนอีก โอเคประมาณนี้พอ ยังมองเห็นได้อยู่นะ โอเค แหลกเลยนะครับ ประหลาดนะ โอเค มา ต้นไม้ต่อจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ น่า โอ้แมงมุม ขยุ่มหลังคา ดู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  แต่ไม้อันต่อไปนะครับ เฮ้ยไม้ โหลโหลเอ้าเฮ้ยแป๊บนึงครับค้าง โอเคมาใหม่นะ เมื่อกี้เครื่องค้างครับ โอ้ย โอเค ครับครับตื้อดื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 บตื้อ ประมาณนี้คงได้นะครับ โอเคอยู่ นะครับผม อ๋อโอเคมีไม้อยู่ มีไม้นี่64อัน จนไอซีอันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ โอเค ฮัลโหล รถมันอ่อนอีกแล้วนะ คีเปอร์ แล้วมันไม่ยุ่งกับมันนะ โอเคเครื่องกระตุกมากนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับยังโอเคนะครับ โอ้โหแหลกแหลก โอเค เปลี่ยนย้ายเตียงนอน นะครับ บันได8อันคงพอเนาะ 1 2ทันมา ปึ๊บ4อันแรก1 2 3 4โอ้ไม่ได้5 6เค เหลือบันไดอีก2อันนี้ก็ เก็บไปนะครับ ทำ โอเคมีขวานอยู่ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะครับ ตึ๊บตึ๊บ โอเคโอเค ตัดไม้ โอเคเลย ผิดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำผิดกันนะครับ จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย ขึ้นอีกหน่อย ติดแล้ววะโอเค ติดนะครับ จึง เสร็จ เก็บสี ไม้ ผมไม่ขุดไม้นะครับ คือ ขาดไม้มาตั้งหลายแพ็คนะ โอเคนะครับ ก็มืดแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ทำบ้านชั้นที่สองเลย นะครับแล้วก็เสียวตกนะครับ สเกลิตันก็ฉลาดมากครับ พอมันมืดมันก็จะเข้าเกาะนะครับ เอ้ยจุ๊บจุ๊บ นอนครับ จุ๊บเสร็จแล้วนะครับเช้าแล้ว ก็มาทำบ้านกันต่อนะ โอเคจุ๊บ นะครับ ทำบ้านต่อนะครับผม ทีไม้หมดแพ็คหนึ่งแล้ว เฮ้ยยังไม่ถึงแพ็คดิไม้เมื่อกี้ โอเคนะ น้องไก่นะ งั้นเดี๋ยวภายภาคหน้านะครับก็ จะมาทำ กระจกกันนะครับผม ส่วนกระจกนี้ก็ต้องเอาทรายนะไปเผานะครับถึงมันจะได้เป็นกระจกนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับแค่เอาทรายไปเผา ส่วนเราเอาทรายไปเผาแล้วมันก็จะได้ กระจกแบบบล็อกมาก่อนนะครับถ้าเอาไปคราฟ เอากระจกแบบบล็อกนะไปคราฟมันจะได้เป็น กระจกแบนนะครับ ต้องใช้ จกบล็อก ต้องใช้กระจกบล็อกสัก6อันนะครับถึงจะได้ กระจกแบนมา16อันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ มันก็คุ้มนะครับ เท่าไหร่อ่ะหนึ่ง อุ้ยตก ดินพอเนี่ย โอเคแหลก เสร็จ ผมส่วนดินนี่ก็ขุดทิ้ง นะครับ เฮ้ย ใครวางบล็อกวะ มันไม่ชอบวางเองนะครับ เครื่องมันก็รวนอย่างเงี้ยครับ เอาแยะ ยังไม่ทันวางเลยเนี่ย แป๊บนึงครับ โอ้โห เหี้ย ตกนะครับ จึ๊บ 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 โอ้มืดนะครับ แป๊บนึงมืดนะครับ ก็โอเค ในเมื่อมืดแล้วก็ เดี๋ยวเราเก็บเรือน เก็บไม้นะครับ เก็บก่อน โค อาหารยังไม่หิวก็เก็บไว้นะครับ สติ๊ก ตึบ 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 เหลือชาโคอยู่ 53 อัน เก็บไว้ส่วนไอ้นี่ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะบ้านชั้นที่สองของเรานะครับ ก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม